5ลงตัวที่63กิโลกรัม มาตัวเบลเลอร์เลยครับ อายุ19เรื่องสนุกทางช่อง8ครับกีฬาล้วนๆไทยกับกัมพูชาอ้าวดูแยกเขี้ยวใส่เลยครับมา ไม่มีใครยอมใครแล้วใครจะยอมใครครับดูครับ
ก็ไงคนก็ต่อยครับนั่นแหละครับสับมาแล้วครับโสภณีดี
เป็นกรรมการรายการนี้สบายครับไม่ต้อง
อ้าวยังไงครับสายย่อครับ
นี่ครับ แม่ไม่ได้เข้าเทคเข้าผับนะครับ
โอ้โห แม่สุดลงไปก่อนครับเดชอุบล
ยอมไหมยอมง่ายๆไหม
จวงสิครับ
หนึ่งนับ หนึ่งนับเสียหนึ่งแต้มเอา
ไปเลยครับ เรียบร้อยครับ
มองฝ้าเพดานไปแล้วครับ หลับตาปิดปีไปแล้ว
โอ้ก็ต้องบอกว่าแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆครับแต่ว่าท้ายสุดครับ เป็นโสภณีดีนะครับที่ออกอาวุธเข้าเป้า
นะครับ ต่อยลำตัวไปก่อนครับอ้าปากหวอเลยครับ โดนเสียบเสียบคืนงัด งัดโอ้โห สองดอกครับ เซแทะแทะเลยครับ โอ้โห มางัด เป็นอาชีพครับ ไม่ใช่งัดบ้านย่องเบานะครับแต่ว่างัดศอกครับ นี่ครับระยะประชิดครับ ตีตัดงัดทุงกระพุ้งกลับนะครับ ศิลปะของการใช้ศอก นี่ครับตีแปลงไปเลยครับแบบนี้
นี่ครับประกาศศักดา
นะครับ ต่อยลำตัวไปก่อนครับอ้าปากหวอเลยครับ โดนเสียบเสียบคืนงัด งัดโอ้โห สองดอกครับ เซแทะแทะแทะเลยครับ โอ้โห มางัด เป็นอาชีพครับ ไม่ใช่งัดบ้านย่องเบานะครับแต่ว่างัดศอกครับ นี่ครับระยะประชิดครับ ตีตัดงัดทุงกระพุ้งกลับนะครับ ศิลปะของการใช้ศอก นี่ครับตีแปลงไปเลยครับแบบนี้
นี่ครับประกาศศักดา
นะครับ ต่อยลำตัวไปก่อนครับอ้าปากหวอเลยครับ โดนเสียบเสียบคืนงัด งัดโอ้โห สองดอกครับ เซแทะแทะแทะเลยครับ โอ้โห มางัด เป็นอาชีพครับ ไม่ใช่งัดบ้านย่องเบานะครับแต่ว่างัดศอกครับ นี่ครับระยะประชิดครับ ตีตัดงัดทุงกระพุ้งกลับนะครับ ศิลปะของการใช้ศอก นี่ครับตีแปลงไปเลยครับแบบนี้
นี่ครับประกาศศักดา
And fight number two finishes quickly in the first round. Please give it up
จบลงอย่างรวดเร็ว ครับ
for our winner from the
แค่ยกแรกเท่านั้นกับชัยชนะของโสภณีดีจากกัมพูชา